วันพระ เรื่อง การปฏิบัติสมาธิเพื่อชีวิตประจำวัน การบำเพ็ญเพียรภาวนา บำเพ็ญสมาธิภาวนาที่เรายืนเป็นหลัก ปฏิบัติสำหรับพวกท่านทั้งหลาย ที่เป็นนักศึกษา ผ่านการศึกษาแล้วก็เป็นนักทำงาน นักธุรกิจ เวลาที่จะมานั่งสมาธิหลับตาอย่างพระนี่ มันเป็นของยาก เพราะเราต้องรับผิดชอบในธุระหน้าที่การงานของเรา หลวงพ่อจะให้แนวทางแห่งการปฏิบัติสมาธิ ซึ่งเรียกว่าการปฏิบัติสมาธิเพื่อชีวิตประจำวัน เอาการยืน เดิน นั่งนอน รับประทาน ดื่ม ทำ พูดคิด หรือการทำ การพูด การคิด ของเราเองเป็นอารมณ์จิตในการปฏิบัติ พอเราทำมีสติ พูดมีสติ คิดมีสติ ยืน เดิน นั่ง นอน กินดื่มทำพูดคิด มีสติ เวลานอนลงไป จิตมันคิดอะไร อย่าไปเบื่อมัน อย่าไปรำคาญมัน ถ้าจิตมันคิดมาก ท้าทายเลย แกจะคิดไปถึงไหน ฉันจะนอนดูแกอยู่อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันคิดไป เอาสติตามรู้ไป จนกว่าจะนอนหลับ การปฏิบัติ ต่อเนื่องทุกวันทุกวัน รับรองว่าได้สมาธิในขณะนอนหลับ นี่ขอให้แนวทางเอาไว้อย่างนี้ ทีนี้การที่เราจะละบาปละกิเลสศีลห้าข้อเท่านั้น สรณะที่พึง สรณะที่พึ่งที่ระลึกที่เราจะยึดมั่นถือมั่นก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าก็คือคุณธรรมที่ทำจิตของเราให้เป็นพุทธะ เมื่อจิตของเรามีสติรู้พร้อม พร้อมอยู่ทุกขณะจิต จิตของเราก็เป็นจิตพุทธะ เป็นจิตพระพุทธเจ้า เป็นจิตรู้ จิตตื่น จิตเบิกบาน อันนี้คือคุณธรรมที่ทำให้จิต ที่ทำจิตให้เป็นพระพุทธเจ้า ในเมื่อเรามีสติกำหนดรู้จิตอยู่ตลอดเวลา เราเดินไปเราก็ไปกับพระพุทธเจ้า ยืนก็ยืนอยู่กับพระพุทธเจ้า นั่ง นอน กินดื่มทำพูดคิด อยู่กับพระพุทธเจ้าตลอดกาล อันนี้วิธีปฏิบัติสมาธิที่รู้สึกว่าง่าย แต่เมื่อเอาจริงก็ไม่ใช่ง่าย แต่ถ้าเราพยายามปฏิบัติจนคล่องตัวชำนิชำนาญ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเองโดยอัตโนมัติ เราก้าวเดินไปปั๊บ สติมา ยืนปั๊บ สติมา นั่งปั๊บ นอนปั๊บ กินปั๊บ ดื่มทำพูดคิดสติจะมากำกับอยู่ตลอดเวลานี่ มันจะเป็นอย่างนั้น ในเมื่อเรามีสติรู้พร้อมอยู่เราก็ไม่เผลอไปทำบาปเมื่อสติมีพลังแก่กล้าขึ้นมีสัมปชัญญะความรู้พร้อมมันก็กลายเป็นปัญญาพอเราตั้งใจจะคิดอะไรขึ้นมา พอตั้งใจปั๊บ จิตมันจะคิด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 ของมันไปเอง แล้วในที่สุด มันจะไปหยุดกึกลง ว่างนิดนึง พอไหวตัวปั๊บ อ้อสิ่งนี้ มันเป็นอย่างนี้ เราควรจะแก้ไขอย่างนี้ ควรจะทำอย่างนั้น มันจะเป็นความรู้เกิดขึ้นมาเอง ตัวอย่างเช่น ท่านอาจอง ด็อกเตอร์ อาจองชุมสายณอยุธยา ไปเรียนวิศวะระดับปริญญาเอก เขาให้วิจัยงานชนิดหนึ่ง ให้ทุนมา30 ล้าน ต่อนักศึกษา20 คน ใช้เงินเขาหมดไป20 ล้าน มันยังไม่สำเร็จ ท่านอาจองก็ขึ้นไปภูเขาไปนั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิไป ก็ได้นิมิตเห็นเครื่องมือที่จะสร้างด้วยความดีใจ ไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบลงมาก็สร้างพอสร้างเสร็จแล้วไปติดเข้ากับจรวดจะไปลงดวงจันทร์พอติดเครื่องเข้ามันระเบิดใช้ไม่ได้ หนีไปอีก ทีนี้ ก็ได้ไปนิมนต์ ทีนี้ก็ไปได้นิมิตขึ้นมา ทีนี้มีบทเรียนแล้วก็พิจารณาดูให้มันรอบคอบเขียนแผนผังเอาไว้เรียบร้อยพอกลับลงมาก็สร้างพอสร้างเสร็จไปติดเครื่องเข้า เปิดเครื่องเอาไว้ตลอด24 ชั่วโมง มันก็ไม่ระเบิดพอเสร็จแล้วเขาก็รองรับว่าใช้ได้เขาสั่งให้สร้าง ให้เขา5 อัน แต่ละอันราคาเป็นล้านพอสร้างเสร็จแล้วเขาก็เขียนใบประกาศ วุฒิให้เลยคุณเรียนจบแล้วกลับบ้านได้ นี่ตัวอย่างนักศึกษาที่ใช้สมาธิเพื่อประโยชน์แก่การศึกษา เมื่อรวมลงแล้วเรื่องสมาธิเพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นั่นแหละ ถ้าเราแก้ปัญหาอะไรไม่ตก พอนอนลงตั้งปัญหาถามตัวเองไว้ว่าปัญหานี้จะแก้อย่างไร แล้วก็หยุดไว้เพียงแค่นั้น กำหนดสติรู้จิตอยู่ตลอดเวลา ถ้าจิตมันคิดอะไร ปล่อยให้มันคิดไปจนกระทั่งนอนหลับ พอนอนหลับ หลับไปแล้วจิตมันจะสว่าง ปัญหาที่ข้องใจมันจะได้คำตอบออกมา โอวาทธรรม หลวงพ่อพุทธานิโย คัดมาจากหนังสือ ฐานิยปูชา พุทธศักราช 2552 หน้าที่ 36 ถึงหน้าที่ 38 ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม